พื้นที่สีแดงฝนตกหนักเฝ้าระวังลมแรงประกาศเตือนภัย 4 จังหวัดพื้นที่สีแดงรับมือคืนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอังคารที่ 23 มกราคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่สีแดงพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมแรงลมกระโชกแรงรวมถึงพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นเช่นไรกันบ้างรวมถึงการคาดการณ์ฝนในอีก 10 วัน 23 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเริ่มมีลมกระโชกแรงตามที่แอดมินได้คาดการณ์เอาไว้ไหมครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายเริ่มมีลมแผ่วๆเข้ามาและในช่วงดึกจนถึงเช้าก็มีลมกระโชกและเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานฝั่งตะวันออกมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตั้งแต่ตอนบนตอนกลางไล่ลงมาจนถึงตอนล่างนะครับมาที่ภาคกลางภาคตะวันออกตามลำดับและในด้านของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็มีลมกระโชกแต่ไม่แรงเท่ากับภาคอื่นๆนะครับภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็มีลมกระโชกแรงเข้ามาแต่ไม่แรงมากเท่ากับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับส่วนกรุงเทพยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอยู่นะครับในวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้นะครับ โดยเน้นย้ำบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรี รวมถึงชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกส่วนภาคใต้นะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับจากในด้านของบริเวณเส้นขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ดันลมหนาวลงมานะครับทำให้คลื่นลมแรงด้วยบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซึ่งสอดคล้องกับในด้านของประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยานะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้นะครับล่าสุดออกมาแจ้งเตือนเป็น2ฉบับแล้วนะครับ ล่าสุดเป็นฉบับที่2แจ้งเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างซึ่งจะเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 24-27 มกราคม 2567 นะครับซึ่งในวันนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วและมีฝนรวมถึงคลื่นลมแรงเข้ามานะครับซึ่งบริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วในขณะนี้นะครับและจะปกคลุมภาคกลางทางตอนบนภาคตะวันออกในวันนี้ 23 มกราคม 2567 ส่งผลทำให้ 24-27 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังแรงนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 24-27 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งนะครับในด้านของการแจ้งเตือนพื้นที่สีแดงนะครับเฝ้าระวังคือบริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีรวมถึงนราธิวาสนะครับซึ่งบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นจะสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับส่วนพื้นที่เฝ้าระวัง ในด้านของฝนตกหนักคลื่นลมแรงพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอให้เฝ้าระวังในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะพัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ซึ่งจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับจากบริเวณความอากาศสูงที่มีกำลังค่อนข้างแรงระลอกหนึ่งจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานในขณะนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 จนถึง 1024 เฮกโตปาสคาลที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ในขณะนี้นะครับทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิลดลงประมาณ 3-5 องศานะครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก 2-4 องศาส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะลดลงประมาณ 1-3 องศานะครับเตรียมขนเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวกันออกมาใส่อบอุ่นร่างกายในช่วงนี้นะครับป้องกันและดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้นะครับด้วยความห่วงใยจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับ แล้วถามว่าหลังจากนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาไหมในช่วงนี้สามารถมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้นะครับแต่ในด้านของปริมาณของฝนโดยเฉพาะประเทศไทยทางตอนบนนั้นโดยส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับฝนปรอยๆจากแนวปะทะอากาศจากในด้านของการช้อนความชื้นที่ลงมานะครับจากมวลอากาศเย็นที่ดันเข้ามาก็จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาแต่ส่วนมากเป็นอากาศที่แห้งอากาศที่เย็นฝนโดยส่วนมากก็ยังคงมีได้น้อยนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่งทะเลก็จะมีฝนมากหน่อย 20% และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก 30-40% นะครับแล้วถามว่าในวันนี้ 23 มกราคมจะมีฝนเกิดขึ้นได้ไหมก็มีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ตามที่แอดมินได้ไล่เรียงพื้นที่จังหวัดนะครับนอกจากภาคกลางภาคตะวันออกแล้วภาคอีสานภาคเหนือก็จะมีฝนประปรายบางพื้นที่เน้นมีเมฆเข้ามามากนะครับส่วน 24 มกราคมจะมีฝนเข้ามาไหมก็มีฝนเข้ามาบางพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ส่วน 25 มกราคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ 26 มกราคมฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ส่วน 27 มกราคมก็ยังคงมีฝนบริเวณภาคเหนือ ภาคใต้เพิ่มเติมเข้ามาคืออีสานทางตอนบนในบางพื้นที่ 28 มกราคมฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนตอนกลาง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ 29 มกราคม ภาคเหนือ อีสานทางตอนบนตอนกลาง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเข้ามานะครับ 30 มกราคม ฝนภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ 31 มกราคม ฝนภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ และ 1 กุมภาพันธ์ ฝนภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ประเทศไทยทางตอนบนจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับในช่วงแรกก่อน ช่วงหลังอาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้บางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในจุดเล็กๆ แค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้ 23-24 มกราคม 2567 โดยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและจะมีหมอกในตอนเช้า จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและมวลอากาศเย็นที่แผ่มาปกคลุมเส้นไอโซบาร์ที่ 1014 ถึง 1020 เฮกโตปาสคาลปกคลุมดังนั้นจึงมีอากาศเย็นจนถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศา และสูงสุด 30-35 องศานะครับและจะมีฝนเข้ามาประปรายบางพื้นที่บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-14 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเข้ามามากนะครับและจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อากาศหนาวเย็นนะครับในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 3-5 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศา และสูงสุด 27-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 2 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา จะมีฝนเข้ามา 20% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณพื้นที่จังหวัดนนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนนะครับ และจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา จะมีฝนเข้ามา 20% ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 30-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามาร้อยละ 40 ตกหนักบางแห่ง บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 28-34 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นไปลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปนะครับ ลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 บริเวณพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของเกร็ดความรู้จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.แนะวิธีขับรถผ่านทางข้ามอย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยงอุบัติเหตุนะครับ บ่อยครั้งที่มักจะเกิดอุบัติเหตุกับคนเดินเท้าในขณะข้ามถนน โดยมีสาเหตุจากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่ โดยเฉพาะการไม่ชะลอความเร็วหรือขับแซงบริเวณทางข้าม ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนคนเดินข้ามถนนนะครับ ลดความเร็ว เมื่อขับรถผ่านเส้นทางที่มีคนจำนวนมาก อาทิโรงเรียน ตลาด ชุมชน ย่านธุรกิจการค้า เนื่องจากอาจมีคนข้ามถนน และควรใช้ความเร็วในระดับที่หยุดรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ หยุดรถให้คนข้ามถนนในทางข้าม ไม่ขับแซงกลุ่มคนที่กำลังข้ามถนน เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ กรณีไม่สามารถหยุดรถให้คนข้ามถนนได้ ควรบีบแตรหรือกระพริบไฟ เพื่อเตือนไม่ให้คนที่ข้ามถนนวิ่งตัดรถในระยะกระชั้นชิดนะครับ กรณีรถในช่องทางด้านซ้ายหรือด้านหน้าหยุดนะครับ ห้ามขับแซงให้ชะลอความเร็วและหยุดรถ เพราะอาจจะมีคนกำลังข้ามถนนได้นะครับ กรณีหยุดรถให้คนข้ามถนนเป็นคันแรก ควรแตะเบรกเบาๆ เพื่อส่งสัญญาณเตือนให้ผู้ขับรถคันหลังชะลอความเร็วและหยุดรถได้ทันนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ